คอยเพื่อนด้วยนะคะ อย่าให้เพื่อนขาดนะคะ เอาเต้นไปด้วยเอาเต้นไปด้วยนวดไปด้วย ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยนะคะช่วยเพื่อนนะคะช่วยช่วย
เข้าวัชพืชที่อยู่ข้างบ้านเราที่อยู่ในถางต้นไม้ที่อยู่หัวไดบ้านที่อยู่ข้างเรือนอยู่ข้างห้องน้ำซ้ำหญ้าทุกต้นมันคือสมุนไพรนะลูกนะถ้าลูกไม่รู้จักก็ลูกลองคอยตามปอตาเล่ตามแม่เท้าเล่ว่านี่ต้นไหนไรสรรพคุณไหนไรมันจะมีหมดเลยลูก
ฟังพืชแต่ละชนิดที่น้องปิ่นเลือกมาค่ะ เล่าเลยค่ะว่าพืชไหนมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ
ทอม รูด วาน่าเค ตำลึง บอระเพ็ด เห็ด มะกรูด กัญชา ส้มจี๊ดกระเจี๊ยบฝ่าทะลายโจร
เอาเลือกมาอยากอธิบายตัวไหนบ้างแค่สองตัว
กระท่อมค่ะ
เอาอธิบายกระท่อมเลยค่ะ
ทำให้ดีดค่ะ
ดีดียังไงเอ่ย
ถ้าไม่อมแล้วถึงจะถ้าไม่บ้วนก็จืดก็ได้
ค่ะเครือเครือนี้เขาจะเรียกว่าเอ่อตรงนู้นกึ่งสมุนไพรแต่เครือเขาเรียกว่าธาตุวัตถุ
ค่ะ
เป็นเพเป็นเภสัชอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าธาตุวัตถุนะคะ ค่ะ โอเคขอเสียงปรบมือให้เพื่อนค่ะ
แข็ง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 ก็ดูแข็ง น้องสบายไหมสบายไหม พอนอนไปก่อนนะลูก เอานอนเลยนะทุกคนนอนทุกคนนอนคนนอน
เออ ถึงไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอาข้างซ้ายกับมาข้างขวา นวดข้างซ้ายก่อนนะเด็กๆเพราะว่าหัวใจเราอยู่ข้างซ้าย หัวใจเราอยู่ข้างซ้ายนะคะนวดข้างซ้ายก่อน เดี๋ยวจะมีเวลาเดี๋ยวเราจะสอนนวดให้เด็กๆนะ เด็กๆหนูๆหลานๆได้เรียกป้าควันนั่นแหละนะป้าควันอยู่บ้านปลักธง อ่า ทุกคนเคยหนวดไหม ลูกเคยเคยหนวดพอแม่ไหม เคยพอเท้าแม่เท้าปู่ย่าตายายใช้บีบให้หนวดไหม เมื่อลูกบีบหนวดพ่อแม่คนที่เรารักลูกจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
เมื่อย <laughs> ตรงตรง <laughs> ชัดเจน
สบายใจไหม
เออ
ได้ตังค์ไหม เพราะฉะนั้นนะ ป้าขวัญนั้นอยากให้ลูกนะ ได้รู้จักการนวด การบีบการคลึงการย้ำ ถ้าเราไม่เรียนที่เรียกว่าย้ำได้บีบได้หนวดได้เหยียบได้ นะคะนะการที่ว่าเรา เราหนวดเราบีบเราเหยียบให้กับบุคคลที่เรารักพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ทำงานให้เรา หาเบี้ยให้เรา ให้เราได้เรียนเก่งๆให้เราได้อยู่สบายให้เรามีโทรศัพท์ใช้มีนู่นมีนี่มีนั่นที่ว่า ขอขับรถมาแต่ส่งของขอขับเคอรี่ เพื่อห้าเบียร์ให้ลูกลูกจะไปกิน เค เอฟ ซี ตอนเช้าแต่ว่านั่นในเบอร์ชุดนึงมันเซ่รวยเก้าเก้าถึงพอมีเบียร์อยู่ห้าสิบบาทเองในเบาตรงนั้นพอเลยไปขับเคอรี่ส่งนู่นส่งนี่ส่งตรงนั้นส่งบ้านนั้นส่งกลางคืนก็ยังส่งเลยถึงลูกว่าลูกไหนหนูพอไหมอ่ะ อ่ะพอ พอเหนื่อยไหม พอว่าลูกเออพอลงมาบ้านแล้วพอคิดมือจังเลย พอพอใช่ลูกเหรอ พ่อช่วยมาเดี๋ยวลูกนวดได้ เดี๋ยวลูกนวดได้นะพอนะ
ครับ
แต่ว่าท่านย่าตอนเช้าพอพาลูกไปกิน เค เอฟ ซีนะ
โอ้ได้แต่เดี๋ยวครับเกอรี่แปดหรอก
เนี่ยค่ะลูกลูกนวดแบบนี้เลยนะเนี่ยลูกนวดแบบเนี้ยค่ะนี่นี่มันที่ประพันธ์ร้อนนี่นะ
ไม่ต้องนอนเลยเดี๋ยวครับเกอรี่แต่คืน
ลูกบอก
ได้กินใน เค เอฟ ซี
ลูกนวดข้างซ้ายลูกนวดข้างขวา
เออมันบายจริงนะลูกเอ้ยลูก
อย่าอย่าเหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเหยียบอย่าเหยียบสอง อย่าเหยียบสองหลังพร้อมกันไม่เอาไหนไหนกระดาษอยู่ไหน อ่าโอเคตบมือกับเพลงด้วยครับ
คนเลยค่ะออกัสมาช่วยเร็วค่ะ มาเร็วค่ะออกัสเร็วค่ะมาขอบคุณวิทยากรยืนทั้งสามคนเลยนะคะขอบคุณนะคะเอา เอาเลยค่ะ เอาเลยดังเหมือนพูดคนละคนละประโยคเลยค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความรู้
อ่าแล้วก็ ขอบคุณที่ให้ความสุขเอาออกัสอะไรคะ
ขอบคุณที่ให้ความสนุกสนาน
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้โค้ชค่ะ ไม่ว่าใครอยากจะขอบคุณอีก โอเคนะคะเดี๋ยวถ้างั้นเราเจอกันพรุ่งนี้ตอนเจ็ด